สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ วว.คลองห้า ปทุมธานีนะคะ เครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่อง HPLC ค่ะ อันนี้นะครับที่มาสอนลูกค้าเครื่องนี้นะคะ อ่านี่จะเป็นโมเดลรุ่นใหม่ เขาเรียกว่ารุ่น แอล ซี สี่สิบ ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์ในการใช้งานนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นภาพรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะมีวันนี้ก็จะมาสอนทั้งหมดมีสองเครื่องนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะ control โดยการใช้เครื่องใช้ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมในห้องนะครับนี่เป็นห้องที่เขาเพิ่งจะสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ย้ายเครื่องก็ซื้อมาสองเซตนะครับ อันนี้เป็นภาพนะครับมีอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนะครับ อ่า อันนี้เครื่องเพื่อจะเพิ่งติดตั้งไปนะครับคือยังกล่องยังไม่ย้ายเลยนะครับ อ่า อ่า เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้กำลัง present บรรยายกำลังถือกล้องถ่ายให้ดูอยู่นะคะ อ่า ให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่ก็คือเป็นตัวซอฟต์แวร์ในการใช้งานนะครับ นี้ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ประกอบ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกนี้ก็คือเป็นพวกสารละลายที่ในการใช้นะคะนี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ซอฟต์แวร์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคอลัมน์ที่เราใช้งานนะครับ มันก็เป็นพวกคอลัมน์ที่ใช้ มันก็จะเป็นพวกโนเฟสที่ใช้ มีอะไรบ้างนะครับ เห็นภาพ อันนี้คือภาพรวมในห้อง เออภาพมุมกว้างแล้วกัน ตอนนี้ก็ยืนมุมห้อง ตอน present ก็จะประมาณนี้ในยืนในห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆในการใช้งาน ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเขากำลังติดประชุมอยู่นะครับ เราก็ผมก็มาสอนการใช้งานวันนี้นะครับ อันนี้เห็นภาพมุมกว้างแล้วกัน เป็นไงเอ่ย เนี่ย ตอนยืนสอนบรรยายก็จะยืนอยู่หน้าเครื่อง ก็เป็นการโอเวอร์วิวในการใช้งานเครื่อง องค์ประกอบของเครื่อง องค์ประกอบอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรยังไง แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ยังไง การตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆ รวมถึงการ operate ในการใช้งาน ในการรายงานตัวอย่างด้วยนะครับ ก็จะมีการใช้งานนะครับ อันนี้เห็นภาพ เห็นภาพมุมกว้างแล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพชัดๆ อ่ะ เห็นภาพประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ อันนี้ก็เห็นภาพเห็นภาพมุมกว้างก่อน นี่เครื่อง นี่ก็คือเครื่องที่หนึ่งอ่า ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องมีซอฟต์แวร์แล้วก็ จะมีตัวเครื่องสำรองไฟมีปรินเตอร์ด้วยนะคะโอเค เห็นภาพมุมกว้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเป็นภาพ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่สองการใช้งาน โอเคประมาณนี้ แต่ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ถ่ายทำรอลูกค้า มา อันนี้ผู้บรรยายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยืนในกล้องเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผู้บรรยายเนี่ยผู้บรรยายยืนให้ดูเลย นี่คือผู้บรรยาย นี่คือผู้บรรยาย ยืนให้เห็นในภาพเลยเนี่ยเนี่ย ปึ๊บนี่คือผู้บรรยาย หุ่นก็จะประมาณนี้ หน้าตาก็ ประมาณนี้ ตัวจริงเสียงจริง อาจจะหล่อก็ได้นะ โอเค เห็นภาพ เนี่ยเห็นภาพหน้าตา อันนี้ก็คือองค์ประกอบของเครื่องก็จะประมาณนี้อันนี้เครื่องที่หนึ่งเซตที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเซตที่สอง อ่ะ โอเคอันนี้ก็สี่นาทีกว่าละโอเค เดี๋ยวไปอัพรูปลงให้ดูอันนี้ภาพมุมกว้างโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณห้านาทีแล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ